สรุปผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายใต้การบริหารงานโดย นายมนู พุกประเสริฐ นายกอบจ.สุโขทัย ว่าที่ร้อยเอกดอกเตอร์เทียนชัย ทองวินิสิน รองนายกอบจ.สุโขทัย นายวรการหานทองกูล รองปลัดอบจ.รักษาราชการแทนปลัดอบจ.นางอุษา อินทรทัศน์ รองปลัดอบจ.พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดอบจ.สุโขทัย
หมวด พระมหากษัตริย์
วันที่ สอง มีนาคม บุคลากรในสังกัดกองช่างอบจ.สุโขทัย ร่วมพิธีถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในโอกาสวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย โดยมีนายวิรุณ พันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้ประกอบการ ช่างฝีมือแรงงาน และนักศึกษาช่าง ร่วมในพิธี ณ สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสุโขทัย วันที่ สาม มีนาคม นายมนู พุกประเสริฐ นายกอบจ.สุโขทัย มอบหมายให้ว่าที่ร้อยเอกเทียนชัย ทองวินิสิน รองนายกอบจ.สุโขทัย ร่วมประชุมเตรียมการรับเสด็จ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จติดตามผลการดำเนินงาน โครงการ To be Number One จังหวัดสุโขทัย ทรงเปิดชมรม และศูนย์เพื่อนใจ To be Number One โดยนายสุชาติ ทีฆสุ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธาน เพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปลอดภัย และสมพระเกียรติ ณ ห้องประชุม หนึ่งร้อยเก้า ปี โรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม วันที่ เก้า มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในสังกัดอบจ.สุโขทัย ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ปรับพื้นที่ และบำรุงรักษาต้นทองอุไร จำนวน สองพันสี่ร้อย ต้น เพื่อเตรียมการรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ในการเสด็จไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ และทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลจังหวัดสุโขทัย โดยมีนายสุชาติ ทีฆสุ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานพร้อมด้วย หัวหน้าส่วนราชการ จิตอาสาพระราชทาน และประชาชนจากทั้ง เก้า อำเภอ ร่วมกิจกรรม วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พลอากาศโทภักดี แสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ หัวหน้าคณะส่วนล่วงหน้า ลงพื้นที่จังหวัดสุโขทัย โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย นายกอบจ.สุโขทัย และส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง นำคณะสำรวจสถานที่ต่างๆ ที่ใช้เตรียมการรับเสด็จ เช่น สนามจอดเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ห้องประทับพัก สนามจอดเฮลิคอปเตอร์ติดตามพระองค์ พร้อมทั้งร่วมประชุมเพื่อสรุปแผนปฏิบัติการในด้านต่างๆ ณ บริเวณพื้นที่สนามจอดเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง สนามฟุตบอลอบจ.สุโขทัย
ด้านการส่งเสริมและพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ฝ่ายก่อสร้างและซ่อมบำรุง
วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบหก มีนาคม ขุดหลุมน้ำในคลอง บ้านโซกม่วง หมู่ที่ สิบสอง ตำบลทุ่งเสลี่ยม อำเภอทุ่งเสลี่ยม วันที่ สี่ ถึง สิบ มีนาคม งานปรับเกตถนน และปรับพื้นที่บริเวณวัดวังกลาง ตำบลทุ่งยางเมือง อำเภอคีรีมาศ วันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า มีนาคม ปรับเกตพร้อมบดอัดถนนดินลูกรัง สายห้วยโทก หมู่ที่ แปด บ้านห้วยตะเพียน ตำบลป่างิ้ว อำเภอศรีสัชนาลัย
ฝ่ายเครื่องจักรกล
งานบริการซ่อมเครื่องจักรกลภายในของอบจ.สุโขทัย งานบริการออกซ่อมเครื่องจักรกลตามโครงการต่างๆของอบจ.สุโขทัย
ด้านการส่งเสริมอาชีพและเศรษฐกิจสร้างสรรค์
วันที่ สาม สิบ สิบเจ็ด และ ยี่สิบสาม มีนาคม อบจ.สุโขทัย และสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย ร่วมจัดโครงการประชารัฐร่วมใจแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อนำครอบครัว ผู้นำชุมชน และอาสาสมัครคุมประพฤติ เข้ามามีส่วนร่วมในการวางแผน ดูแล แก้ไขฟื้นฟูผู้เสพ ผู้ติด ให้เลิกเกี่ยวข้องกับยาเสพติดให้โทษ และไม่หวนกลับไปกระทำผิดอีก โดยมีสมาชิกสภาอบจ.พร้อมด้วยคณะวิทยากร จากสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย ผู้นำชุมชนในพื้นที่ และพี่น้องชาวอำเภอศรีสำโรง อำเภอคีรีมาศ อำเภอบ้านด่านลานหอย และอำเภอเมืองสุโขทัย เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการ ในการนี้ อบจ.สุโขทัย ได้สนับสนุนงบประมาณ ให้แก่สำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุโขทัย ในการจัดโครงการจำนวน สี่ รุ่น รวมเป็นเงิน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท วันที่ แปด มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานเปิดโครงการสร้างรั้วป้องกัน ร่วมต้านภัยยาเสพติดในเรือนจำ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ แปด มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้ผู้ต้องขังได้รับรู้ถึงพิษภัยของยาเสพติด มีความเข้มแข็ง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ สร้างจิตสำนึก และความรับผิดชอบต่อสังคม อันจะส่งผลให้ไม่หันมากระทำผิดซ้ำอีก ซึ่งอบจ.สุโขทัย ได้สนับสนุนงบประมาณให้กับเรือนจำจังหวัดสุโขทัย จำนวน สองแสนสองหมื่น บาท ในการดำเนินโครงการ เพื่อให้ผู้ต้องขังที่เข้ารับการอบรม ได้เรียนรู้ทักษะการรักษาระเบียบวินัย ความสามัคคี การทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ และใช้ความรู้ที่ได้รับหลังผ่านการอบรม ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ภายหลังพ้นโทษ และกลับตัวเป็นพลเมืองดีของสังคม และของประเทศชาติ ณ โดมแดนกลาง เรือนจำจังหวัดสุโขทัย วันที่ สอง สาม ห้า สิบห้า สิบหก ยี่สิบสอง และวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย พร้อมด้วยนายประเสริฐ ปัญญานุกูล รองประธานสภา นายนรินทร์ สิริพงษ์สวรรค์ เลขานุการสภา สมาชิกสภา นางกัลยากรจันแก้ว ผู้อำนวยการกองกิจการสภาอบจ.และบุคลากรในสังกัด ลงพื้นที่มอบเงินช่วยเหลือให้กับผู้ป่วยที่ยากไร้ ในพื้นที่อำเภอคีรีมาศ อำเภอทุ่งเสลี่ยม และอำเภอศรีสัชนาลัย รวมจำนวนทั้งสิ้น สามสิบสอง ราย ตามโครงการสงเคราะห์ผู้ป่วยที่ยากไร้ของอบจ.สุโขทัย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล พร้อมทั้งเข้าเยี่ยมบ้าน และพูดคุยกับครอบครัวของผู้ป่วย เพื่อสำรวจความเป็นอยู่ สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ป่วย ในการรักษาให้หายจากโรค และสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติ วันที่ แปด มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่ให้กำลังใจเกษตรกร และสำรวจความเสียหายที่เกิดจากพายุฤดูร้อน เมื่อวันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ บริเวณไร่ข้าวโพด ในพื้นที่ตำบลบ้านนา และตำบลเกาะตาเลี้ยง อำเภอศรีสำโรง พร้อมด้วย นายชรินทร์ ชูบุญ ประธานสภาอบจ.สุโขทัย ร่วมลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดสุโขทัย ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมด้วยกรรมการจากหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุม เพื่อเป็นการพัฒนาบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างทั่วถึง และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ณ ห้องประชุมทะเลหลวง อบจ.สุโขทัย วันที่ สามสิบ มีนาคม นายกอบจ.สุโขทัย มอบหมายให้นางอุษา อินทรทัศน์ รองปลัดอบจ.ร่วมพิธีบวงสรวงพระแม่ย่า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พ่อค้า และพี่น้องประชาชนร่วมในพิธี ณ บริเวณศาลพระแม่ย่า ศาลากลางจังหวัดสุโขทัย สถานที่ในกำกับดูแลของอบจ.สุโขทัย รายงานผลการปฏิบัติงานของสถานีขนส่งผู้โดยสารประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขุดลอกร่องระบายน้ำและวางท่อบำบัดน้ำเสีย แจ้งเทศบาลเมืองสุโขทัยให้เข้ามาดำเนินการสูบสิ่งปฏิกูลของห้องสุขาชายและห้องสุขาหญิง บริเวณด้านหลังสถานีขนส่งผู้โดยสาร ถอดล้างทำความสะอาดพัดลมบริเวณชานชาลาของสถานีขนส่งผู้โดยสาร เปลี่ยนฝาท่อระบายน้ำทิ้งเพื่อไม่ให้มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ณบริเวณชานชาลาของสถานีขนส่งผู้โดยสาร สุขภาพดีในเมืองมรดกโลก สังคมเข้มแข็ง เศรษฐกิจก้าวหน้า มุ่งพัฒนาด้วยปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง